เลิศเลิศเวลาเลิศเออต้องอุดหนุนแล้วแหละเลิศมากค่ะ คือแค่30 บาทนะคะเลิศมากค่ะคุณพี่
ช่องอื่นเนี่ยเดินตั้งส่งอย่างนี้แหละ ส่งทุกช่องเลย
ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์ลิงก์ให้หนูด้วยนะ เอาเที่ยงนี้เลยเหรอ แบบเราชอบเดินแบบอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาแบบยืนถือไปแล้วก็เดินแบบไปแล้วก็ผลตอบรับที่ได้มาก็คือแบบว่าลูกค้าชอบแล้วก็ทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมายิ้มได้อะค่ะก็ช่วงแรกๆก็คือแบบว่าแค่ไปเดินขายเหมือนขายพวงมาลัยอะค่ะแค่เดินเฉยๆชูน้ำให้เขาแล้วก็เขาก็ไม่ซื้ออะค่ะก็คือแบบว่ามันขายได้ประมาณสัก10 แก้วอะค่ะก็คือน้อยมาก
แล้วปกติเราขายอยู่กี่ที่ครับตรงไหนบ้าง
ที่นี่แล้วก็ศุกร์กับเสาร์นี้จะเป็นขายถนนคนเดินขายน้ำหอมให้พี่ควีนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็วันอาทิตย์จะขายน้ำหอมให้ของพี่ควีนด้วยตลาดนัดอาทิตย์
ว่าความคิดที่เราเดินแบบไปขายไปเนี่ยครับเราทำมานานหรือยังครับ
ได้สักประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ
หลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วใช่ไหมครับพี่เราขายเพิ่มยอดขายได้ประมาณวันเท่าไหร่ครับเยอะขึ้นกว่าเดิมไหม
ประมาณ50กว่าๆค่ะ
จาก10แก้วเป็น50กว่าแก้วใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
แล้วอืม
แบบนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับที่ขาย
ก็เริ่มจาก วันที่หนึ่งก็คือเดินธรรมดาวันที่สองก็คือเดินธรรมดาพอวันที่สามก็คือช่วงนั้นจะมีคังคูใบดังอยู่ใช่ไหมหนูก็เดินคังคูใบเอาก็เพิ่มยอดขายได้
อืม
คังคูใบบ้างเดินแบบบ้างจนมาแบบว่าเดินแบบลูกค้าชอบแล้วก็เราก็เดินแบบนี้มาตลอด
จากวันแรกที่10แก้วใช่ไหมครับแล้วก็มาถึง 50แก้วแล้วก็ตอนนี้ที่ดังตอนนี้ครับเพิ่งเมื่อวานได้กี่แก้วเมื่อวานล่าสุด
ค่ะ เมื่อวานได้เกือบ100 แก้วค่ะ
อืม แล้วลูกค้าที่ซื้อเขา ว่าอะไรบ้างเขาพูดอะไรไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น FC อะค่ะว่าน้องดังใน TikTok แล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือแบบว่ามาช่วยซื้อมาช่วยอุดหนุนกันบางคนก็แซวเฮ้ยคนดังคนดังช่วยซื้อหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แบบนี้อยากฝากขอบคุณคนที่แชร์คลิปเราไปแล้วคนที่มาช่วยอุดหนุนเรายังไงบ้างครับ
ลูกค้าอะไรเงี้ย
ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยสนับสนุนแบบว่าเหมือนไม่รังเกียจกันนะคะเพราะว่าวันก่อนเหมือนตัวนี้เคยโดนมาก็คือโดนถมน้ำลายใส่อะค่ะ
อื
ก็คือเคยโดนผู้ชายเดินขับรถมาแล้วก็ถมน้ำลายใส่แล้วก็ด่าว่าอีตุ๊ดอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ขับรถไปเลย
ม อืม
ก็อันนั้นไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะแค่แบบว่า เหมือนมันเสียกำลังใจไปนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
เราอยากฝากข้อคิดอะไรบ้างครับสำหรับเราเป็นเหมือน คนดูถูกเคยโดนดูถูกใช่ไหมเราอยากฝากข้อคิดแนวคิดอะไรให้
ฝากให้กำลังใจด้วยแล้วฝากให้กำลังใจคนอื่นด้วย
คนอื่นบ้างครับ
ก็ไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะก็คือเรา จงทำด้วยความภูมิใจแล้วก็ทำด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่าอาชีพอะไรมันก็เท่าเทียมกันไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรเราก็เท่าเทียมกันทุกคนนะคะไม่ว่างานอะไรเราจงมีความสุขกับงานที่เราทำ